สวัสดีครับ นั่งทำอะไรครับ
ตากข้าว
นั่งทำอะไรครับ รู้จักชายบ้านนาไหม
ไม่รู้ ไม่รู้บ้านอยู่ตรงไหนเรารู้จักกันหรอก
บ้านเขาอยู่ตรงไหน
ไม่รู้
คลิปนี้พามา ดูอาจารย์ชายหน่อยครับ โอ้ ไปที่ตากข้าวดีแท้นี่
เดอโรฮาเลยเนาะ
ฮะ
นี่ถ้าเดอโรฮาเลยเนาะ
โรย ฮะ
โรวิดีโอจอ ได้จะลุงแล้วบ้านโมนเลย เรื่องการด่าสิ
นี่ผมมาจากเอาท่อไปทำ
ท่อเว้ย
ท่อไอเสีย
ท่อเสียไหมครู
ครับ โอ้ คือ
ฮาสโตรฟองออกกำลังกาย
เอ้ยนี่ เมาคนเดียวเลยเนาะ
โอ้
<coughs> แล้วตอนไหนมันจะแห้งมาตากข้าวในที่ร่มเนี่ย
โอ้ 3 วันแล้ว
แทนที่ จะตากขยับไปทางนู่นหน่อย
3 วันแล้ว
ฮะ
3 วันแล้ว
โอ้
3 วันแล้วก็เก็บวันนี้เลย
เอาซื้อน้ำมาฝากเอา
โอ้ยวันนี้ไม่ว่างไปหา
เก็บวันนี้บ่
โอ้ขอบคุณครับ เดี๋ยวตอนเย็นให้ช่วยเดี๋ยวไปจ้างเรามาช่วยยกเข้ายุงหน่อย
เอาเลือกเอาเลย โอ้
ตอนเย็น เดี๋ยวผมจะกรอกเสร็จแล้วผมจะไปรับมาช่วยให้เข้ายุง กรอกเสร็จ
จ้างกี่บาท
เย็บเสร็จโอ้ก็
ฮะ
เมาหนึ่งแล้วก็มีตังค์ติดตัวกลับด้วยเลยเนาะ <laughs> จะไปใช้ฟรีๆอะไรเนาะ แถวนี้มันไม่มีใครอยู่
เก็บเข้าวันนี้เลยบ่
เข้าวันนี้แหละ3 วันแล้ว
นี่
ครับ ฝั่งนู้นครับ3 วันแล้วผมเพิ่งได้ขยายไปเลย
อ๋อ <coughs> วันนี้เราก็ช่วยตาตากข้าวอยู่นู่นแหละ
นั่นนะ
อันนี้กี่ไร่นี่
7
7 ไร่
7 ไร่
ได้แค่นี้นะ
โอ้ย7 ไร่ได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
โอ้
7 ไร่ ได้2 อุ้ม 105เนาะ
ค่าเกี่ยวหมดเท่าไหร่เอา
ค่าเกี่ยว650
650ต่อไร่
ครับ
หมดเท่าไหร่
4,000 กว่าบาท
4,000 กว่า
ถ้าจ้างคนเกี่ยวเป็นหมื่น
4,000 กว่า จ้างเขาไถหมดเท่าไหร่
ค่าไถ1,000 กว่าบาท
ไถ1,000 กว่าบาท ค่าคนหวาน
ฮะ
ค่าคนหวาน
หวานเอง
หวานเอง <coughs> ค่าปุ๋ย
ค่าปุ๋ย 3,000 กว่าบาท
3,000 กว่า ค่าเกี่ยว7ค่าเกี่ยวเท่าไหร่นะ
ค่าเกี่ยว 4,550 บาท
4,500ค่าปุ๋ยอีก 3,000 7,500
ค่าไถ
8,500
1,900ค่าไถ
โอ้ตีไป10,000อ่ะ
มือนะตีไป10,000 กว่าบาทอ่ะลงทุนอ่ะแต่อันนี้หว่านเองด้วยไม่ได้จ้างเขา
หมื่น ลงทุนไป10,000แล้วอันนี้ได้ขายไหมนี่หรือเอามาตากหมดเลย
ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย
ครับ
นี่ทั้งหมดได้แค่นี้ ถ้าเอาไปขายได้เงินเท่าไหร่
เอาไปขายก็ได้10,000 กว่าบาท ทำนามันไม่ขาดทุน แต่ไม่ได้น้อย
เอ๊แบบนี้ผมว่าซื้อข้าวสารกินดีกว่าไหม อันนี้มันเท่าทุนนั่นนี่
มันได้กำไร
เสมอทุน ฮะ
ได้กำไรนิดหน่อย แต่ซื้อข้าวสารกินอ่ะ
มีแต่หมดกับหมด
มีแต่หมดก็หมด
อันนี้คือเอาไว้กินเองเลย
เอาจริงๆ ใช่
ได้ถึงหนึ่งฤดูไหม
โอ้กินหมดไหมล่ะ3 ครอบครัวนี่2 อุ้มใหญ่ตีไป20 กว่ากระสอบอ่ะ
โอ้ยตรงนี้บรรยากาศมันดีเลยเนาะ มันมีร่มมีอะไรเนาะเนี่ย ดู <coughs> ร่มไม้อย่างดีเลย
ปกติมันต้องยกแบบที่พอที่เวลาเขามีงานแต่งงานอะไรเขาจะมาจัดตรงนี้ได้
เนี่ ยตอนสมัยงบมาตากข้าวเนี่ยใครเป็นคนเป็นนายกฮะ ไอเดียดีมากเลยนะเนี่ย เนาะ
ขวัญนั่นแหละ
<coughs> ไม่ใช่ นายกประเทศไทยน่ะ ยุคของใครนะตอนนั้นน่ะ เนี่ยได้งบอะไร S อะไร SML บ่
SML
งบหมู่บ้านบ่
ใช่งบหมู่บ้าน
มาเทปูนแล้วไว้ตากข้าวเนี่ย เนี่ยครับได้ใช้ประโยชน์จริงนะนี่
ก็ใครล่ะก็ทักษิณนั่นแหละ
โอ้โห
ก็ยุคของทักษิณนั่นแหละ SML อ่ะเป็นหมู่บ้าน เฮลานตากข้าว
เก็บวันนี้ใช่ไหมนี่
เก็บวันนี้แหละเก็บเดี๋ยวบ่ายๆก็เก็บแล้วเดี๋ยวมา4 โมงก็เริ่มดันกอง หาถุงปุ๋ยมากรอกใส่แล้วนี่แหละ
เดี๋ยวผมมาช่วยเด้อ
<laughs>
ตอนเย็นใช่ไหม
จะขยันขนาดนั้นบ่
ผมมาช่วยกิน
<laughs> ก็ให้มาช่วยงานได้มาช่วยกิน
ผมมาช่วยกินตอนเย็นนะ
ให้มาช่วยงานนะช่วยกินเนี่ย
ช่วยอยู่เดี๋ยวผมพาเรามา ตอนเย็นเนาะกี่โมง ฮะ
เก็บมา4 โมง 5 โมง
5 โมงเนาะ
ครับ
5 โมง
ช่างเสิร์
โอ้นี่ต้องนั่งเฝ้าทั้งวันเลยบ่
ดูอ่ะไก่บ้านนนเป็นฝูงเนาะ
โอ้ อุ่นไก่ นี่นะครับ1 ปีมี1 ครั้งครับอาชีพทำนา อันนี้ก็ไม่ได้ทำนาเพื่อหวังจะร่ำจะรวยนะครับ
ทำไว้กิน
ทำมาไว้กินครับ
กับข้าวมันหาไม่ยากหรอกแต่ไอ้เงินซื้อข้าวมาหุงกินเนี่ยมันยาก
ทำไว้กิน
ซื้อมากระสอบหนึ่ง500
ใช่
กว่าบาท ได้ไม่กี่วันก็หมดแล้ว ใช่ไหม
ปีนี้ลอกนาไหมนี่
เย้จะไปลอกทำไม
ก็นามันสูงไง
หนูอนาคตแถวนั้นมาเริ่มเจริญแล้ว
เชื่อผมนี่ลอกเลย
ลอกเดี๋ยวเอาดินไปถมอีกยาก
ลอกเป็นพื้นเดียวหมดเลย แปลว่าไม่ต้องมีคันนาน่ะ
<laughs>
เอาจริงนี่ พี่ลองคิดดูไอ้พื้นที่ที่เป็นคันนาถ้าเราเอาคันนาออกอ่ะมันจะได้ข้าวเยอะขนาดไหน
ผมขับไมคโครมาผมรู้ <laughs>
ไปหาลอกแต่ของคนอื่นบ่ แต่ของเจ้าของไม่ลอก
ผมไปทำให้เขาเจ้าของนาก็ถามผมว่าโอ้ยจะเอายังไงนี่ผมก็นี่เอางี้เอางี้ลอกดีๆ <laughs> นี่มัน <laughs> 4 ปีทำนาไม่ได้
ทำนาไม่ได้
4 ปีทำนาไม่ได้ไม่ใช่ไม่มีปุ๋ยลงไม่ได้เลยแล้ว
ไม่มีปุ๋ยบ่ ลอก
<laughs> ลงปุ๊บก็จม
เขาให้ลอกนาไม่ไปขุดสระให้เขา เขาให้ลอก50 เซนไปลอก80 เซนอย่างเงี้ย
ก็เจ้าของเขาบอกว่าให้มันเสมอเนาะ
นี่
ให้มันเสมอแหละทั้งนามันเอียงงี้เนาะลอกมาอย่างงี้มันก็สูงแล้วโอ
นี่แหละ ตัวการเลยปัญหาตัวการนี่ไป
้
หลอกเอาดินเขาเนี่ย
พอเขาทำนาได้ปุ๊บ <coughs> ข้าวเขาได้มีน้ำมีอะไรมาโอ้แต่กว่าจะทำได้ตั้งหลายปีเนาะ
นะ
นั่นแหละ
อันนี้ต้นอะไรพี่นี่ เนี่ย นี่ที่มันมีลูกเนี่ย
ไม่รู้เลยครับผมไม่รู้จัก
ต้นอะไรวะ
ต้นสมุนไพร
นี่ไหม นี่ไหมมันมีลูกไหมนี่
นั่นแหละ
กินได้ไหมนี่
ไม่ได้หรอก ต้นสมุนไพรเอาไอ้นั่นมาไปต้มมั้ง
โอ้ โอเคครับ ก็มาจากทำท่อไอเสียนู่นแหละอยู่หลังรถ เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ที่บ้าน
โอ้แต่บา
เอาไปใส่ ฮะ
เมนเสียแพ้กี่น้อง เตียนก็ซะดูวิ่งอย่างเด้
ไม่รู้แล้ว
เสียแพ้เขาเอาลูกน้องเขากลับคืนมั้ง
ใช่ไหม
ก็รู้แล้ว
รู้ได้ไงอ่ะ
โทรหาอาจารย์สนเนาะ
นี่
โทรไปเล่นอาจารย์สนก็บอกว่า ไม่รู้จะไงหรอกเด้อ เห็นเสียแพ้ก็เกริ่นมาแล้ว
ไม่รู้แล้วเกริ่นไม่เกริ่นก็ต้องอยู่ให้เสร็จแล้ว
นั่นแหละโอ้แต่เสร็จหนูเคยจะเสร็จหรอก
เสร
โอ็้นุ่นตั้งอีกตั้งครึ่งปีหนู
จ เฮ้ย ความ
มือ
มันเกือบเสร็จแล้วเด้
เสร็จหรอกเสร็จง่ายหรอก
เกือบเสร็จแล้ว
ปีใหม่นี่ก็ไม่เสร็จ
ฝังกำแพงก็เสร็จแล้ว เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ